การปลูกข่าเราสามารถปลูกลงพื้นดินได้ แต่การปลูกลงในพื้นดินนะครับจะมีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพดินที่มันไม่เหมาะสม จะทำให้ข่าเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ไม่ดี ในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการปลูกข่าในเข่งนะครับข่าที่เราจะนำมาปลูกจะต้องปลอดโรคปลอดแมลง วันนี้เราใช้เป็นข่าตาแดงพันธุ์เกษตร ควรที่จะมีตาใหม่แทงขึ้นมาด้วย แล้วก็ข่าที่จะนำมาปลูกได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือข่าที่เราซื้อมาจากตลาดก็จะมีส่วนที่จะแตกเป็นลำต้นใหม่ขึ้นมา ถ้าเกิดไม่มีนะครับเราไม่สามารถที่จะนำไปปลูกได้ หลังจากที่เราได้พันธุ์ข่ามาแล้ว เราจะตัดส่วนที่เป็นลำต้นเนี่ยออกจะเหลือลำต้นประมาณหนึ่งฟุต ตัดลำต้นที่มันแห้งออกให้หมด จากนั้นก็ให้เราไปแต่งส่วนที่เป็นรากสำหรับขั้นตอนในการปลูกนะครับให้เราเทียบหนึ่งเข่งเท่ากับหนึ่งหลุมหนึ่งหลุมเราควรที่จะปลูกอย่างน้อย หกถึงแปด ต้น เราก็จะขุดหลุมลงตรงกลาง ความลึกของหลุมนะครับให้เราเทียบกับตำแหน่งดินเดิมที่เราขุดมา ถ้าเกิดเราปลูกหลุมเดียวหลายต้น ให้เราหันส่วนที่เป็นตัวที่จะเป็นหน่อใหม่ขึ้นมานะครับออกด้านนอก ส่วนข่าที่เราเหลือจากการบริโภคนะครับเราก็จะทำในลักษณะเดียวกัน จากนั้นให้เราทำการกลบดิน หลังจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับหน่อใหม่ก็จะแทงพ้นดินขึ้นมาครับนี่จะเป็นตัวอย่างของการปลูกข่าในเข่งหลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณสองเดือน ตัวนี้ก็จะเริ่มเห็นหน่อขึ้นมา ตัวนี้เราสามารถเก็บได้เลย ข้อดีหรือประโยชน์ของการปลูกข่าในเข่งนะครับก็คือเราสามารถที่จะตัดปัญหาในเรื่องดินที่มีสภาพที่ไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกข่าได้เลย จะทำให้ข่าของเราเนี่ยแตกกอได้เร็วย่นระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นำไปประกอบอาหารได้อยู่ตลอดเวลา จากที่เราทดลองปลูกดูแล้วได้ผลดีครับ